เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าไม่ได้ปฏิบัติเอาไว้ เนี่ย ย่อมประพฤติทุจริต ทางกายวาจาใจครั้นแล้วเมื่อ กายแตกตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกโอ้ ตายไปต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตัวเองเคยเสพสมใจอยากเนี่ย เป็นไงทุกข์ไหมทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ไม่ได้เป็นๆนี่ก็ทุกข์ไม่ได้ตอนตายก็ทุกข์ โอ้ ชีวิตช่างทุกข์ทรมานจากความอยากเสียเหลือเกินเนาะ โอ้ความอยากนี่มันทำให้ทุกข์เสียเหลือเกิน เราคิดดูสิถ้าชีวิตหมดอยากเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้หมดทุกข์เลยเนาะ หมดอยากเนี่ยหมดทุกข์เลยโล่งเลยนะ โอ้ ชีวิต ความอยากช่างเป็นทุกข์เสียเหลือเกิน กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็ทุกข์ กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากก็ทุกข์แรง ทุกข์ใจทุกข์เท่ากับดินทั้งแผ่นดิน ได้สมใจอยากกลัวจะหมดไปก็ทุกข์แรงรักษาไว้เนาะ มันหมดไปเป็นไงทุกข์แรงเข้าไปอีก โอ้ชีวิต แล้วถ้ายิ่งอยากได้หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างเป็นไงทุกข์แรงหลายอย่างไหมทุกข์ทั้งแผ่นดินตั้งหลายอย่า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 ง โอ้โห ความอยากนี่ช่างทุกข์เหลือเกินเนาะโอ้ประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจคือ เสพสุขลวง ตามที่อยาก เสพสุขลวงตามที่ใจอยาก นี่คือการประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละใจก็เป็นทุกข์กายก็เจ็บป่วย น่า โอ้เสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออก อยากได้มากๆทำให้ดีได้ทุกเรื่องอีกโอ้ยทุกข์ทรมานหนักจริงๆหนักจริงๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่องโอ้ยตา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 ย น่า น่านี่เป็นสัจจะอย่างนี้ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าใครเข้าใจอันนี้ชัด เอาประเด็นนี้ก่อนว่าถ้าใครเข้าใจอันนี้ชัด แล้วเมื่อชีวิตเราจะต้อง เจอโรคเจอเรื่องร้ายเจอความแก่เจอความตาย ทั้งเราเองและคนอื่นคนที่เรารักเราห่วงใยเป็นไงโอ้โห มันความทุกข์เข้ามาในชีวิตของเราถ้าเราเข้าใจว่าเราทำมา ทำมาในอดีตด้วยและในปัจจุบันด้วยนะถ้าปัจจุบันยังมีอยู่ ถ้าเราเห็นอย่างนั้นน่ะจะเป็นยังไงถ้าเราเข้าใจว่าเราทำมาชัดๆเลยเนี่ยในปัจจุบันก็ยังมีความอยากแง่นั้นเชิงนี้อยู่ในอดีตก็ชัวร์ๆอยู่แล้ว เราชัดอย่างนี้เรากำลังทุกข์แรงเลยกำลังทุกข์แรงเลยเพราะความอยากแท้ๆเลยเพราะความหลงแท้ๆเพราะความอยากแท้ๆเราจึงทุกข์โอ้วิบากกรรมมีจริงมันจึงมีโอ้โหทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายอย่างนี้เพราะความอยากแท้ๆเลยเราจึงทุกข์อย่างนี้เราจึงทุกข์อย่างนี้โอ้โหทุกข์แรงอย่างนี้ เราทุกข์เข้ามาแรงๆด้วยในปัจจุบันนั้นนะ นะถ้าเราชัดว่ามันเกิดจากที่เราทำผิดศีล นะทำผิดศีลเราอยาก วิธีที่จะออกจากทุกข์ทำไง ทำไง ยินดีรับเลยใช่ไหมถ้าเราชัดเรายินดีรับเลยเต็มใจรับเลย โอ้ยินดีรับเต็มใจรับเลยโอ้เป็นความชั่วเราแท้ๆเป็นความชั่วเราแท้ๆถ้าเราไม่ชั่วเราไม่ทุกข์หรอก พูดผิดเหรอ ไม่ผิดหรอก เป็นความชั่วเราแท้ๆเป็นความชั่วเราแท้ๆที่เราประพฤติทุจริต ผิดศีลเสพกิเลส ทางกายวาจาใจเสพความอยากเสพสุขจากอยากเสพสุขจากสมอยากเสพสุขจากสมอยาก โอ้เราอยากเสพสุขจากสมใจอยากนี่เองไม่ว่าเรื่องชั่วไม่ว่าเรื่องดีมันก็มีแค่สองเรื่องเท่านั้นแหละในโลกมันเรื่องชั่วกับเรื่องดี แต่ทั้งหมดมันคือชั่วทั้งนั้นแหละเสพสุขจากสมใจอยากนี่ มันทุจริตทั้งนั้น ทุจริตผิดศีลทั้งนั้นนะ มันไปเสพ สุขลวงไปขโมยฉ้อโกงสุขลวงที่ไม่ใช่ตัวเราของเรามาเป็นตัวเราของเรา นะมันไม่ใช่มันไม่มีจริงมัน ทำมาเป็นตัวเราของเราทำให้ตัวเองต้องโอ้โหเป็นภาระเป็นทุกข์นะ แล้วก็โอ้โหต้องทำให้เจ็บป่วยแล้วก็ทำให้ โอ้โหเดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยมัน โอ้โหมันทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเอาเวลาไปทำไม่ดีได้ทุกเรื่องแล้วก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโอ้ โอ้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 วิบากกรรมมีจริงเนาะวิบากกรรมมีจริงเนาะ พอเราเห็นอย่างนี้เป็นไง โอ้โหสำนึกผิดยอมรับผิดเลย เห็นชัดอย่างเงี้ยโอ้ยสำนึกผิดยอมรับผิด เต็มใจรับโทษเลยโอ้รู้แล้วรู้แล้วสำนึกผิดยอมรับผิดเต็มใจรับโทษเลยยินดีรับโทษขอรับโทษเลยหนักเท่าไหร่ก็เอ้า ยอมเลยใช่เลยใช่เลยอ่าเต็มใจรับเลยรับเท่าไหร่มันก็หมดเท่านั้นนะรับเท่าไหร่มันก็หมดเท่านั้นนะ นะ มันต้องได้รับนะมันถูกแล้วมันทุกข์นะมันถูกแล้วมันทุกข์นะมันถูกแล้วมันไม่ทุกข์สิมันไม่ถูก เข้าใจไหม มันทุกข์นะมันถูกแล้วโอ้เราทุกข์ขนาดไหนขนาดถูกแล้วถูกแล้วถูกต้องแล้วทุกข์นะมันถูกแล้ว มันไม่ทุกข์นั่นแหละมันไม่ถูก มันทุกข์นะมันถูกแล้วโอ้โอ้โอ้ต้องรู้สึกทุกข์แต่ถูกแล้วเพราะเราทำ ไม่ถูกมาทำไม่ดีมา ทำทุจริตผิดศีลเสพกิเลส เสพสุขจากความอยากได้ดังใจหมายไม่ว่าชั่วไม่ว่าดี มาทั้งในอดีตก็ทำมาเยอะทั้งนับวินาทีปัจจุบันนั้นก็ยังทำอยู่ โอ้ เผลอๆนะปัจจุบันนั้นยังอยากจะให้ทุกข์นั้นหมดไปอยากให้ทุกข์นั้นหมดไปนะใช่ไหม โอ้อยากให้ทุกข์นั้นหมดไปเร็วๆหมดไปเร็วๆหมดไปเร็วๆเนาะอยากให้ทุกข์นั้นหมดไปเร็วๆหมดไปเร็วๆหมดไปเร็วๆเคยไหมเคยไหมเอออยากทุกข์นั้นหมดไปเร็วๆไม่อยากได้รับทุกข์นั้นเลยอยากให้ทุกข์นั้นหมดไปเร็วๆคิดแบบนี้สุขหรือทุกข์ ทุกข์ฟังชัดๆนะ ในขณะที่ชีวิตกำลังรับทุกข์อยู่ มีทุกข์ใจ มีทุกข์กายมีเรื่องร้ายอยู่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากได้รับทุกข์นั้นเลย หรือได้รับก็อยากให้หมดไปเร็วๆอยากให้หมดไปเร็วๆอยากให้หมดไปเร็วๆอันนี้ เป็น พุทธะหรือเป็นกิเลสซ้อน เป็นกิเลสซ้อนเข้าไปอีก อันนี้เป็นกิเลสซ้อนเข้าไปอีก นี่คือการทำทุกข์ทับถมตนซ้อนเข้าไปอีก อย่าทำทุกข์ทับถมตนซ้อนเข้าไปอีก ถ้าชีวิตเรารู้สึกทุกข์ใจเมื่อไหร่ ทุกข์กายเรื่องร้ายเข้ามาเมื่อไหร่ ให้เรา โอ้ ให้เรายินดีเลย ให้เรารู้สึกเลยว่ามันต้องทุกข์อย่างนี้แหละถูกแล้ว มันต้องทุกข์อย่างนี้ถูกแล้วโอ้ที่มันทุกข์เนี่ยมันถูกแล้วมันถูกแล้ว ไม่ต้องไปถามว่าทำไมทุกข์ทำไมทุกข์ทำไมฉันต้องทุกข์ด้วยทำไมฉันต้องทุกข์ด้วยเข้าใจไหม ไม่ต้องไปถามว่าทำไมฉันต้องทุกข์ด้วยแล้วมันจะหมดเมื่อไหร่ไม่ต้องไปถามเข้าใจไหม เออทำไมเข้าใจดีจังเลยทีนี้ ดีดีดีเข้าใจดีแล้ว พอเราไม่ต้องไปถามว่าทำไมเราต้องทุกข์ด้วยทำไมเราต้องทุกข์ด้วยเนี่ยไม่ต้องถาม ให้ตอบตัวเองว่า เออที่มันทุกข์ก็ถูกแล้วที่มันทุกข์ก็ถูกแล้ว ถูกเพราะอะไร ก็เพราะเราทำมาเองเราทำมาเองเราต้องทุกข์เองเนี่ยใช่ไหม เออที่มันทุกข์ก็ถูกแล้วที่มันทุกข์ก็ถูกแล้ว ไม่ต้องว่าทำไมทำไมทำไมให้ตอบว่าทำมาทำมาทำมาเออเราทำมาทำมาทำมา ทำมาในปัจจุบันทำมาในอดีต เออมันทุกข์เนี่ยมันถูกแล้ว มันเจอผลเสียแง่นั้นเชิงนี้เนี่ยมันถูกแล้ว ทุกข์ก็ถูกแล้ว เจอผลเสียเจอความเสียหายแง่นั้นเชิงนี้ถูกแล้วถูกถูกแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว เราทำมาเราทำมาเราทำมา ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว โอ้มันถูกแล้ว เออเออดีดีดีทุกข์ก็ไปเลยทุกข์ก็ไปเลยทุกข์เท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแหละ ดีดีดีถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเราต้องทุกข์นั่นแหละถูกแล้ว เราต้องทุกข์ใจเราต้องทุกข์กายเราต้องมีเรื่องร้ายโอ้ทุกข์ถูกต้องแล้วทุกข์แรงเท่าไหร่ก็หมดแรงเท่านั้นนะ ทุกข์มากเท่าไหร่ก็หมดมากเท่านั้นทุกข์แรงเท่าไหร่ก็หมดไปเท่านั้น แล้วก็เต็มใจรับยินดีรับเลยโอ้ดีใจยินดียินดีรับทุกข์โอ้ทุกข์มากเท่าไหร่ก็หมดไปเท่านั้นทุกข์มากเท่าไหร่ก็หมดไปเท่านั้นโอ้ยินดีรับยินดีรับเลยยินดีรับทุกข์ยินดีรับทุกข์ จากพฤติกรรมของเราเอง นะแล้วเป็นไงโอ้ยินดีรับยินดีรับ รับเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น เราก็ตั้งจิตต่อไปว่าเราจะไม่ทำอีกแล้ว พอเรารู้แล้วอันนี้ไม่ดี อันนี้มีวิบากร้ายแต่ก็ตั้งจิตต่อไปอีกว่าเราจะไม่ทำอันนี้อีก เราจะไม่ทำอันนี้อีก ที่เราทุกข์นั้นมันถูกแล้วที่เราทุกข์นั้นมันถูกแล้วยินดีรับเลยนั่นแหละเราทำมาทำมาทำมามันจากความอยากในปัจจุบันและอดีตตรวจดูถ้าในอดีตมันก็ผ่านไปแล้วก็เอาเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปในปัจจุบันก็เหมือนกันนะเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป แล้วก็ตรวจความอยากในปัจจุบัน ตรวจความอยากในปัจจุบันเออมันมีความอยากอยู่โอ้ยนะเห็นแล้วเห็นแล้วยินดีที่จะได้หยุดความอยากในปัจจุบันนั้น นะยินดีที่จะหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นความอยากได้ชั่วอยากได้ดีดังใจหมายแล้วจะสุขใจชอบใจไม่อยากได้แล้วจะทำมาไม่ได้ไม่ได้แล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจโอ้ยเราจะทำลายอันนี้ทิ้งเราจะไม่ทำอันนี้อีกเราจะไม่ทำอันนี้อีกเราจะไม่ทำอันนี้อีก เพราะอันนี้มันทำให้เราและคนอื่นเป็นทุกข์ เราจะไม่ทำอันนี้อีกเราจะไม่ทำอันนี้อีกเราจะไม่ทำอันนี้อีก อันนี้ทำให้เราและคนอื่นเป็นทุกข์ เราจะไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นด้วยสิ่งนี้อีก ด้วยความอยากของเราอีก ด้วยความมุทะลุของเราด้วยความอยากของเรา อยากในชั่วอยากในดีเราจะไม่ให้ตัวเองและคนอื่นทุกข์เพราะสิ่งนี้อีกจะไม่ทำชั่วนี้อีก แต่ยินดีเต็มใจที่จะหยุดชั่วนี้เลย พอเห็นแล้วมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขใช่ไหมสุขก็แวบเดียวละลายไปที่เหลือมีแต่ทุกข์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  นะมีแต่ทุกข์ใจมีแต่ทุกข์กายมีแต่เรื่องร้ายเห็นแล้วโอ้โหมันทุกข์เราจะไม่ทำอีกเราจะไม่ทำอีก นะ ในเรื่องนั้นๆที่เราจับได้นั้น ทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องก็ได้นะทำไปทีละเรื่องละเรื่องเก่งเก่งเก่งก็ทำไปหลายเรื่องได้ นะทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องนี่แหละจนสุดท้ายมันก็จะหมดไปทุกเรื่อง เราจะไม่ทำอันนี้อีกจะไม่ทำอันนี้อีกจะไม่ทำอันนี้อีกจะไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นด้วยสิ่งนี้ ตั้งจิตอย่างนี้เลย เป็นไงพอทำมาถึงตรงนี้เป็นไง นะทำมาถึงตรงนี้เป็นไง มันจะโล่งเลยสังเกตนะถ้าใครคิดตามอาจารย์แล้วก็ทำตามอาจารย์จะเห็นผลเลยใช่ไหม มันจะโล่งเลย โอ้ไม่ทำอันนี้อีกแล้วจะทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นทีนี้ก็จะพาคนอื่นกำจัดกิเลสอันนี้พาคนอื่นทำในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ เราเองก็จะทำแล้วก็ ช่วยคนอื่นให้ทำได้ นะ ให้ลดกิเลสอันนี้ได้ และให้ได้อาศัยสิ่งที่เป็นประโยชน์แง่เชิงต่างๆ ให้รู้จักอ่านวิวาทะอวิวาทะ ให้รู้จักอ่านวิวาทะอวิวาทะ ให้รู้จักอ่านโอ้อันนี้มันวิวาทะแล้วนะมันขวางแล้วนะอย่าทำอย่าทำ นะ โอ้อะไรที่มันวิวาทะมันเป็นกุศลของเราไหม มันไม่เป็นกุศลของเราเลยโอ้อันนี้วิวาทะแล้วไม่เป็นกุศลของเราเลย มันไม่ใช่กุศลที่เราจะได้ต่อให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งดีเลยสภาพดีๆสิ่งดีๆเลยแต่ว่าโหพยายามทำไปแล้วเป็นไงมันวิวาทะมันวิวาท โอ้มันวิวาทต่อสารพัดอย่าง วิวาทต่อคนวิวาทต่อเหตุการณ์วิวาทต่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นเนาะ โอ้โหคนก็วิวาทกันเหตุการณ์ก็วิวาทกัน โอ้วิวาทมันเหตุการณ์มันติดมันขัดน่ะมันฝืดมันฝืนสุขภาพก็โอ้โหติดขัดไปหมดเลย ใช่ไหมวิวาทต่อสุขภาพวิวาทต่อคนวิวาทต่อสุขภาพวิวาทต่อเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดสภาพที่มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน มีปัญหามากเกินเป็นไงโอ้โหตัดรอบตัดรอบตัดรอบเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาชัดแล้วมันมีวิบากร้ายมันยังไม่ใช่กุศล ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำณเวลานั้นดีแค่ไหนก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำณเวลานั้น มันจะเป็นอย่างนั้น จะดีหรือไม่ดีก็ตามแล้วมันไม่ดีนะมันไม่ดีแน่อยู่แล้วใช่ไหม แม้แต่สิ่งที่ดีก็ ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำณเวลานั้น เราควรจะทำดีที่ทำได้ต่างหาก ที่เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้และไม่มีความเสี่ยงไม่มีปัญหาต่างๆนะปัญหาน้อย นะเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้ เออเราควรจะทำดีอันนี้ดีกว่า มันจะเริ่มมีปัญญามากขึ้น แล้วก็ภาคเพียรทำเท่าที่ทำได้ ด้วยใจที่เป็นสุข ยินดีที่จะทำแบบนี้ แต่ละวันแต่ละวันกำจัดความอยากไปแล้วก็ทำดีที่ทำได้กำจัดความอยาก ได้ดั่งใจหมายไปแล้วก็ทำดีที่ทำได้ ทำดีที่ทำได้ทำดีที่ทำได้ไป เป็นไง ชีวิตเป็นไง โอ้ลายก็มีแต่หมดไปเรื่อยๆเนาะเราไม่ได้ทำลายเพิ่มดีก็มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตราบเราปรินิพพานแต่ที่สำคัญที่สุดใจเราทุกข์หรือไม่ทุกข์ เราจะไม่ทุกข์เลย เราจะไม่ทุกข์เลย เราจะเข้าใจคนอื่นดีมากเลยนะ จะเข้าใจคนอื่นเข้าใจตัวเองชัดเจนเลยเราก็จะเข้าใจคนอื่นดีมากเลยว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนเรานี่แหละอยากมากๆก็หน้ามืดตามัวเหมือนกันนี่แหละใช่ไหม อยากได้ชั่วอยากได้ดีมากๆก็หน้ามืดตามัวเหมือนกันกับเรานี่แหละคนอื่นก็ไม่ต่างกันหรอกหน้ามืดตามัวเหมือนกันเมาเหมือนกันนี่แหละโมหะหลง เมา นี่แหละ โลภอยากได้ไม่ได้ก็โกรธ รากเหง้ามันอยู่ที่หลง หลงสุขลวงนี่แหละ หลงสุขลวงทุกข์จริง น่าหลงสุขที่ได้สมใจอยาก หลงสุขที่ได้สมใจอยาก สุขที่ได้สมใจอยากจึงเป็นภัยร้ายที่ร้ายที่สุดในโลก เป็นสุขที่ ร้ายที่สุดในโลกเป็นสุขที่ทุกข์ที่สุดในโลก แต่ที่จริงเขาไม่ใช่สุขเขาเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก สุขที่ได้สมใจอยากเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกฟังซ้ำอันนี้อีกครั้งหนึ่งร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้ง สุข ที่ได้สมใจอยาก สุขที่เกิดจากการได้สมใจอยาก เป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก สุขที่ได้จากการสมใจอยาก เป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก ไม่มีอะไรทุกข์กว่านี้แล้ว เขาไม่เที่ยง แป๊บเดียวก็หมด และตัวจริงเขาคือทุกข์เขาเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก อยากก็เป็นทุกข์แล้ว กลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ต่อให้ได้ตามที่อยากก็กลัวจะหมดไปลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเลยหมดไปแล้วไม่มีจริงแล้ว หมดไปแล้วแล้วก็กลัวจะไม่กลัวจะหมดไป หมดไปก็ทุกข์เข้าไปอีกโอ้ ต่อเข้าไปอีก ทุกข์กลัวจะไม่ได้มาอีกโอ้ยมันจะทุกข์ต่อเนื่องต่อเนื่อง เป็นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้าย ต่อตนเองต่อผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลย น่ากลัวไหม น่ากลัวมากเลยนะการเบียดเบียนอันนี้มันน่ากลัวมากเลย นี่คือการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นที่ เลวร้ายที่สุด จริงที่สุดเลวร้ายที่สุดแห่งการเกิดมามีชีวิต แห่งการเกิดมามีชีวิต เลวร้ายที่สุดไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้อีกแล้ว เลวร้ายที่สุดแล้ว นี่เป็นสัจจะอย่างนี้